เข้าใหม่สดสดร้อนๆนะครับ คันนี้ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที นะคันนี้ บอกเลยว่าสภาพใหม่มากสำหรับลูกค้าที่กำลังจะหารถ ซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับ มาอยู่ดูคันนี้ก่อน ราคาหายไปเยอะมากนะ คันนี้เหลือราคาไม่ถึงล้านนะครับ ถูกมากนะ สภาพไม่ต่างจากรถป้ายแดง คันนี้ออกมามือหนึ่งนะครับ เจ้าของถอดป้ายแดงนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้ พิเศษตรงที่มาพร้อมชุดแต่ง สเกิร์ตรอบคัน สีบางๆ เดิมๆนะครับ หลายท่าน ถามว่า มันเดิมยังไง มันบางยังไง พี่อาร์ตมีเครื่องสแกนสีให้ดูนะครับว่า ค่าสีคันนี้เท่าไหร่ ชิ้นสีที่เคยทำมา หนาเท่าไหร่ กี่ไมครอน ที่นี่บอกได้หมดนะครับ ที่อื่นกล้าไหมลองดูนะครับ แต่ที่นี่ทำแบบนี้ คันนี้ ได้เปรียบตรงที่ความสดเหมือนรถใหม่นะ เชียร์เลยนะครับคันนี้รถเข้ามาไม่เยอะ Mitsubishi Pajero Sport มีไม่ค่อยเยอะเข้ามานะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่จะคัดเฉพาะรถสวยให้นะ ไม่ต้องห่วงนะครับลูกค้า ยังกลิ่นเจ๊กนะครับ รถใหม่กลิ่นเหมือนรถใหม่ป้ายแดงไม่มีผิดนะครับ ภายในสวยใสสะอาดมาก ยังเป็นกลิ่นรถใหม่นะ คันนี้ Option ไม่อยากพูดถึงนะครับ กระดาษห่อ จอพวกนี้ยังไม่แกะใช้นะครับ ถือว่ารถสภาพคุ้มค่า แน่นอน Option ล้นๆนะครับ รายละเอียดไม่ขอพูดเยอะนะคันนี้ ราคาเปิดขายที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ สนใจสอบถามเข้ามาด่วนได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษนะครับที่นี่เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถามกันเข้ามานะครับ ท่านที่กำลังจะหารถออกรถป้ายแดงเข้ามาดูก่อน